ก็ต้องบอกว่าในสถานการณ์ช่วงโควิดนับตั้งแต่ปีนี้เข้ามาเป็นปีที่2แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือทำอย่างไรพี่น้องจะได้ มีอยู่มีกินนะคะ ฉันเองก็พยายามที่จะมีการส่งเสริมอาชีพนะคะ ให้พี่น้องสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ โดยผ่าน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าฉันเองในฐานะประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครพนมก็ผ่านโครงการในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม เรื่องของการ ให้กลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านได้ใช้เงินกองทุนไปต่อยอดโครงการที่มีอยู่เดิมโดยเฉพาะในเรื่องของการแปรรูปอาหารผลผลิตทางการเกษตรเราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้นะคะในสถานการณ์โควิด การที่จะต้องทำอาหารการขายข้าวกล่องการที่จะต้องมี รูปแบบของการทำอาหารรูปแบบใหม่ก็คือการ Delivery นะคะผ่านแอปต่างๆไม่ว่าจะเป็น Food Panda เนี่ยก็จะเห็นว่าพี่น้องกลุ่มสตรีขาดทุนนะคะแล้วก็บางครั้งก็ขาดความรู้อาชีพใหม่ๆทักษะใหม่ๆก็ได้ใช้เงินเหล่านี้ลงไปให้สมาชิกกองทุนนะคะทั้ง12อำเภอของจังหวัดนครพนมค่ะ ในสถานการณ์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีสถานการณ์โควิดทำให้ผลผลิตที่ปกติผลผลิตที่สร้างชื่อเสียง ของจังหวัดนครพนมในพื้นที่พี่เดือนก็จะมีสับปะรดนะคะสับปะรดหวานที่ท่าอุเทนเนี่ย ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดรถที่มารับซื้อเป็นรายย่อยนะคะก็จะสามารถนำมาซื้อจากเกษตรกรชาวสวนโดยตรงแล้วก็นำไปเร่ขายตามหมู่บ้านแต่พอมาสถานการณ์โควิดหมู่บ้านเหล่านั้นถูกปิดแล้วก็ห้ามรถขายสินค้าขายเล่เนี่ยไปขายสินค้าในหมู่บ้านก็ทำให้ผลผลิตที่ออกสู่ตลาดนะคะ ต่อปีเนี่ยล้นตลาดซึ่งที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยกับ ทางฉันเองก็ได้นำสับปะรดนะคะ ไปจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรต่างจังหวัดโดยผ่านสสเขตนะคะสสเขตก็มาช่วยกัน โดยเฉพาะโซนทางอีสานใต้นะคะทางอุบลนะคะอำนาจเจริญนะคะยโสธรก็ช่วยกันซื้อสับปะรดจากชาวสวนและทางพรรคเพื่อไทยก็ได้ลงมาช่วยเพื่อเอา สับปะรดเหล่านี้ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพที่ถูกกักตัว อย่างนี้เป็นต้นนะคะนอกจากนั้นเรื่องสับปะรดเองก็ มีช่วง2เดือนที่ผ่านมาก็เรื่องของปลาซีพีนะคะที่ล้นตลาดนะคะดิฉันเองก็ได้ประสานรับซื้อจากเกษตรกรนะคะทั้งแม่ค้าที่อยู่ในตลาดสดเมืองนครพนมนะคะแล้วก็เพิ่มจุดจำหน่ายให้เกษตรกรโดยตรงแล้วก็นำปลาซีพีเหล่านั้นมาแล่แล้วก็แปรรูปเป็นปลาแดดเดียวให้กับกลุ่มสตรีซึ่งเราใช้เงินเหล่านี้ลงไปที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ จริงๆปริมาณผลผลิตกับปริมาณพื้นที่เพาะปลูกวันนี้ในพื้นที่นครพนมเนี่ยไม่ได้ถือว่าเกินความต้องการนะคะเพียงแต่ว่าจากสถานการณ์โควิดเท่านั้นเองเพราะว่า 1. มีการซื้อขายยากขึ้น 2. รถที่เข้ามาซื้อนั้นมีปัญหาเพราะว่าถูกจำกัดด้วยบริเวณจริงๆถ้ากำลังการเพาะปลูกขนาดนี้เนี่ยฉันยังถือว่าเกษตรกรยังไปได้แต่เราก็ต้องวางแผนให้เกษตรกรสามารถที่จะมีโรงงานมีการแปรรูปและขณะเดียวกันต้องมีการเปิดตลาดใหม่โดยเฉพาะปีนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากห้างแมคโครนะคะแล้วก็ห้างบิ๊กซีแล้วก็โลตัสในการที่จะนำผลผลิตของนครพนมไปกระจายสู่ ห้าง ที่อยู่ใน ต่างจังหวัดทั่วประเทศทุกสาขาด้วยนะคะค่ะ ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ส่วนหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นรพสต.นะคะหรือว่าอสม.พวกนี้ก็คือเป็นจิตอาสานะคะโดยเฉพาะอสม.เนี่ยร่วมกับผู้นำชุมชนที่จะต้องมาตั้งด่านนะคะพี่เดือนก็ได้ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มกำลังใจไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มขนมน้ำชากาแฟทุกจุดที่ขอเข้ามานะคะพี่เดือนไม่เคยปฏิเสธและไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือหน้ากากอนามัยวันนี้แจกไปหลายหลายแสนชิ้นแล้วนะคะหน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์แล้วก็หลายหมื่นขวดรวมทั้งชุด PPE ที่ผู้นำชุมชนต้องใช้เข้าไปในการที่จะขนย้ายผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดซึ่ง วันนี้นะคะ พี่เดือนก็ยังเอาไปมอบให้กับผู้นำแล้วก็โรงพยาบาลพลสวรรค์เรื่อง น้ำดื่มแต่ละจุดที่พี่น้องประชาชนไปอยู่เวรยามแล้วก็ต้องคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะก็ยังช่วยเหลืออยู่แล้วก็ไม่มีคำว่า เบื่อหน่ายแล้วก็มีความเต็มใจเป็นอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าจุดไหนบ้านไหนขอมาอย่างเช่นกรณีที่ ปีก่อนโน้นที่อำเภอท่าอุเทนบ้านท่าดอกแก้วนะคะเราตรวจพบผู้ติดเชื้อรายแรกก็มีการปิดหมู่บ้านตลอด14วันพี่เดือนก็อยู่กับเขาคอยส่งข้าวส่งน้ำส่งอาหารจนกระทั่งถึงวันที่ปล่อยตัว14วันอย่างล่าสุดเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเราก็พบผู้ติดเชื้อที่บริเวณบ้านหนองเทาหมู่1หมู่7นะคะทั้งหมดประมาณ 330-350 ครัวเรือน พี่เดือนก็ไม่ทอดทิ้งเขานำอาหารเครื่องดื่มนะคะของใช้ที่จำเป็นไปมอบให้นะคะทุกครัวเรือนได้รับสิ่งของจากพี่เดือนแล้วก็เติมเต็มกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกด่านไม่ว่าจะเอาน้ำดื่มนะคะเอาขนมเอายาฟ้าทะลายโจรเอาหน้ากากอนามัยเอาเจลไปมอบให้พวกเขาค่ะ เราช่วยทุกครั้ง แล้วก็เต็มใจที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเขาจะไม่ทอดทิ้งเขาให้รู้สึกว่าเขาเลือกผู้แทนแล้วไม่เสียของที่เขาเลือกเรา แล้วก็เป็นการทำแบบนี้มาตลอดไม่เคยทำเพื่อที่จะหวังเอาหน้า แล้วก็จะเป็นเพื่อให้พี่น้องประชาชนกลับมาเลือกเราอีกไม่ใช่แต่มันคือความรักความผูกพันแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ รักเราแล้วก็หวังว่า เขาจะเห็นเราในยามที่เขาลำบาก ในส่วนของพี่เดือนเองเนี่ยเราจะมีตัวแทนผู้ประสานงานตำบลทุกตำบลของทีมงานของพรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วพี่เดือนก็จะมีสำนักงาน ที่ติดต่อประสานงาน แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์พี่เดือนเบอร์โทรศัพท์พี่เดือนมีเบอร์เดียวนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนหลายสิบปีก็ยังใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวก็คือเบอร์โทรศัพท์ 0817396565 หรือผ่านช่องของ Facebook นะคะมนพรเจริญศรีนะคะ แล้วก็ผ่านช่องของ Twitter นะคะ ก็ยังเป็นชื่อมนพรเจริญศรีนะคะ ผ่าน ID Line ด้วยการใช้เบอร์ 0817396565 แล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ของพรรคติดต่อกลับมา หรือพี่เดือนติดต่อกลับไปเองนะคะ ก็ใช้เบอร์เดียวค่ะ เนื่องจากขณะนี้นะคะพี่เดือนเองเป็นกรรมาธิการงบประมาณ มีหน้าที่ที่จะต้องเร่ง พิจารณางบประมาณในปี 2565 ให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ ช่วงอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ลงพื้นที่ แต่ก็มีทีมงานของพรรคเพื่อไทยลงไปประสานปัญหาความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นงานศพงาน บุญ แล้วก็งานสำคัญสำคัญที่ลงไปช่วยเหลือพี่น้องในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ